รถนี่จักเป็นสัง ขี่ไม้ซื้อกระดับ จอดไว้นี่แหละ เป็นหยังเสี่ยว หึเฮ็ดหยัง มึงว่ากูเฮ็ดหยังนี่ กินข้าวอยู่ติ มึงเห็นบ่กูลิ้นมาบักเก็ตอยู่นี่ฮะมึงเห็นบ่ ไม่มันเก็ตคือลิ้นในนั่นแหละฮะ คือลิ้นในนั่น มันบ่แม่นแล้วว่าน่ะ ก็ลิ้นในนี่แหละว่ะ ปูนขึ้นแล้วก็เก็บมามึงบ่เคยลิ้นสิบ่ตอนยังน้อยนี่กูสิเฮ็ดให้เบิ่งลิ้นเบิ่ง นี่ บ่เคยลิ้นสิบ่นี่ หลุดช้ำเอ้านี่ บ่เคยลิ้นบ่นี่ นี่ หนักเลยมึงหาหนักเลยโอ้มันว่ากูหนัก กูก็มาเงิดมันแห้งเลย ตาย อยู่คนเดียวมึงซะเด้ออยู่คนเดียวมึงซะ กูไปแหละ มึงว่ากูหนักกูสิหนีแหละ อยู่คนเดียวมึงซะ มึงว่ากูหนักมึงว่ากูตายตาย